ติดห่วงขานะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับห่วงขาตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับจะมีอานรองนั่งนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อนะครับสวมใส่นะครับทุกจุดเสร็จเรียบร้อยนะครับชุดครูนะครับก็จะทำการตรวจนะครับตรวจดูนะครับแพ็คหลังนะครับตรวจดูขอเกาะปากนกแก้วนะครับว่านะครับเรากดสนิทหรือไม่นะครับ เมื่อดำเนินการตรวจเสร็จนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการนะครับในการขึ้นไปกระโดดหอสูง 34 ฟุตนะครับเมื่อขึ้นไปนะครับด้านบนนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับประจำนะครับยืนประตูอยู่สอง ประตูนะครับสำหรับการกระโดดนะครับเมื่อขึ้นไปนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำนะครับในการเกี่ยวนะครับห่วงตัวดีนะครับเข้ากับสายตัวเฮดนะครับที่เกาะด้านบนนะครับต่อไปนะครับจะให้ดูสาธิตนะครับการปฏิบัตินะครับเมื่อขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ เตรียมตัวปฏิบัติ เมื่อนะครับ ชุดครูนะครับเกี่ยวสายเรียบร้อยนะครับปล่อยมือนะครับหลังจากนั้นปล่อยมือนะครับชุดครูนะครับจะนะครับสั่งนะครับ ยืนประตู ผู้ปฏิบัตินะครับก้าวเท้านะครับให้ด้านซ้ายนะครับอยู่ด้านหน้านะครับมือทั้งสองข้างนะครับ แตะบริเวณนะครับ เหล็กนะครับบริเวณขอบด้านข้างนะครับอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ชุดครูนะครับจะนะครับ สั่งนะครับจะสั่งให้รายงานตัวนะครับเพื่อนะครับให้นะครับรู้ว่าเรามีความพร้อมนะครับในการกระโดดหรือไม่นะครับบางคนอาจจะหลงลืมชื่อตัวเองนะครับชุดครู รายงานตัว
ผมพลทหารเจริญบ้านพร้อมที่กระโดดหอ34ฟุตแล้วครับ
เมื่อนะครับชุดครูเห็นมีความพร้อมนะครับพร้อม
พร้อม
โดด
1 2 3 4ลง
ในการกระโดดนะครับสืบเท้าหลังนะครับ ขึ้นมานะครับเก็บคองอเข่านะครับกระโดดทิ้งตัวลงมานะครับ ต่อไปนะครับจะให้ดูการปฏิบัตินะครับด้านบนนะครับชุดครู ประจำที่
ปกติวันเด็กไม่ค่อยโดดนะ
แล้วที่ อยู่ในคลิปมันเป็นแบบนี้
ครับโอ้ย น้องควายเขาโดดสายเดี่ยวได้ครับ
บังไหมท่าน
ข้อเตือนก็คือ เวลาที่เดินขึ้นไปจะเดินขึ้นไปเฉพาะคนที่จะโดดกับครูฝึกนะครับ ส่วนขาลงนั้นจะเดินลงได้เฉพาะครูกับหมาเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตแจ้งเตือนก่อนนะครับ เผื่อพี่แอร์อยากจะขึ้นไปก็คิดดีๆนะครับพี่แอร์ครับ เราหน่วยเราโชคดีครับพี่แอร์มาสร้างสนามฟุตซอลให้เตะ โอ้ ต้อนรับแขกเป็นหน้าเป็นตาของค่ายเราได้อย่างดีเลยครับ ยังไม่ลืมพระคุณและลึกนึกถึงครับ ครับ นี่กระโดดมาครับ อันนี้คือการกระโดดบอกว่าถ้าสายเข้าวางขาจะทำให้เพิ่มความเสียวขึ้นไปอีกครับ ในระดับหนึ่งครับ อันนี้เราเตรียมกันไว้แล้วครับ
ดึง ผมบดึงรัดไว้เนาะ
ประมาณนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เราได้มาตรฐานนะครับ
พี่ครับไม่มีสาธิตแบบเชือกขาดเลยไม่มี
โอ้สาธิตแบบเชือกขาดตอนนี้เรา
ยังไม่มีนะ
มันใกล้ปีใหม่ก็เลย
เอาไว้ก่อนนะพี่
โอ้หลายๆท่านเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญครับถอดสูทออกมาแล้วมาเลยครับ น้องๆเขาเตรียมแต่งตัวให้ครับ อ๋อครับ ทุกท่านที่กระโดดวันนี้นะครับ ท่านผู้บังคับหน่วยครับท่าน ครับท่านจะมอบครับ ปีกกระโดดหอให้ครับ เพื่อเชิดชูเกียรตินะครับ ครับ ครับผมขออนุญาตครับปีกทั้งปีกทั้งใบประกาศเราพิมพ์มาเรียบร้อยครับ แต่ต้องโดดนะครับ ฟรีครับฟรีครับวันนี้ครับ ท่านพันโทพลวัฒน์อินทร์ธรรมท่านผู้บังคับหน่วยฝึกนะครับท่าน